Good morning. Good morning. Good morning, coach.
Обещали? Ну как? А как нам еще с ними связаться?
สุดยอดครับ นี่โค้ชคนนี้ไปฝึกวิชามาจากลาสเวกัสนะครับ นี่กับโค้ชซาลาดสุดยอดมากครับ
У нас сборы и меня в зале занимались. Я беру с собой кошелек, буквально
วันนี้เรามาดูวิธีการสอนหมัดอัปเปอร์คัตของโค้ชสุบรรณนะครับ นี่คือ คือจอมอัปเปอร์คัตอีกคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่อัปเปอร์คัตสวยงามนะครับ เพราะว่าโค้ชสุบรรณเนี่ยสมัยชกมวยได้เรียนรู้หมัดอัปเปอร์คัตจากโค้ชซาลาดนะครับ โค้ชคิวบานะครับ นะครับ ดูดูดูวิธีการสอนนะครับ ดูวิธีการสอนนะครับ ดูการบิดอัปเปอร์คัตนะครับ คัตสวยงามครับ หนักหนักแน่นนะครับ หนักนะครับ ดูวิธีการกระตุกไหล่นะครับ เรามาดู การ ฝึกหมัดอัปเปอร์คัตหลังนะครับ โค้ชสุบรรณนะครับ อัปเปอร์คัต
มวยร้อยโค้ชนั่นแหละ
ครับใช่ครับ นักมวยร้อยโค้ช
มวยร้อยโค้ช
นักมวยร้อยโค้ชจากสิงคโปร์
ยัง
นัดลงได้ไหมเนี่ย